สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Adillette ยี่สิบสอง นะครับรองเท้าแตะรุ่นใหม่จาก Adidas นะครับ อันนี้เป็นของแท้ ส่วนอันเนี้ย ของปลอมสั่งมาจากเมืองจีน เอามาเทียบกันดูชัดๆเลย ของปลอมก็จะมาสภาพนี้เลยนะครับ ใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้ เรามาดูของแท้กันก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง ของแท้ก็จะมาในกระดาษห่อสีขาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีที่แขวนมาด้วย จริงๆก็เอาไว้แขวนโชว์ในช็อปเขานั่นแหละครับ ส่วนกระดาษห่อนะครับจะเป็นโลโก้สีเหลืองอย่างนี้นะครับผม เรามาดูตัวรองเท้าคร่าวๆกันก่อนนะครับ คู่นี้เป็นรหัสสีคาร์บอนอลูมิเนียมนะครับ ส่วนลวดลายของมันที่เกิดจากการผสมสีนะครับ ก็จะ random กันมาเลยนะครับ ก็ไม่เหมือนกันเลยสักคู่เดียว ทั้งดีไซน์และสีดูเป็นยุคใหม่มาก ผมว่าสวยนะครับ น่าใส่เหมือนกัน ป้ายไซส์ก็เป็นสติกเกอร์บางๆ แปะไว้อย่างนี้นะครับ พร้อมหลุดมาก หายใจแรงๆ นี่จะกระพือเอา คู่นี้เขา made in China นะครับ ผลิตที่ประเทศจีน อีกข้างหนึ่งก็จะปั๊มว่า Original Adillette ยี่สิบสอง Made in China สำหรับคู่นี้ก็ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ป้ายห้อยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ และเชือกที่ห้อยมาก็จะเป็นเชือกกระดาษแบบนี้ โลโก้ที่ส้นเท้าก็ขนาดเล็กๆ ดูผู้ดีนะครับ คมชัด ลวดลายตามผิวก็คมชัดนะครับ ต่อมาเรามาดูของปลอมบ้างครับ อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อของปลอมนะครับ เอามาเทียบให้ดูเลยว่ามันสู้ของแท้ไม่ได้ นี่ของปลอมชื่อรุ่นยังเขียนแค่ Adilette เลยดู นอกจากกล่องไม่มีกระดาษห่อยังไม่ใช่อีกนะครับ นี่สีโลโก้สีฟ้า นี่โลโก้สีเหลือง อีหยังวะ นี่แกก็ห่อม้วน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 กันมาแบบนี้ ดู เราตัดเรื่องลวดลายออกไปนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันตัดสินแท้ปลอมกันไม่ได้ แต่เรื่องสีนะครับ นี่ขาว อันนี้เหลือง ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ของแท้ก็จะขาวเหมือนกันทุกคู่นะ ส่วนป้ายนะครับก็เป็น Adilette เฉยๆ และนี่ก็จะเป็นพลาสติกด้วย ส่วนตัวพื้นผิวนี่จากที่สัมผัสดูแล้วก็คือไม่ต่างนะครับ เนียนมาก เนียนเกิน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับ รองเท้ามันงอมาจากโรงงานเนี่ย ตัวหนังสือนี่โค้งตามเลย ส่วนป้ายไซส์นะครับที่ของจริงเป็นสติกเกอร์เนี่ย อันนี้ก็ปั๊มมาอย่างนี้เลย แต่ข้างควรปั๊ม Original Made in China ก็ไม่ปั๊มเอามาเทียบกันชัดๆดูซิ เป็นไง ใกล้เคียง ก็ใกล้เคียงแหละ ชัดๆเลยก็คือต่างกันที่สีนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือความโค้งงอของแท้เนี่ยน้องนอนกล่องมาน้องก็จะทรงดี แต่ของปลอมนี่นอนถุงมาก็จะถูกทับจนงออย่างเงี้ยเสียทรงกันไปเลยทีเดียว สังเกตที่ตัวหนังสือนะ แล้วก็โลโก้ส้นของแท้เนี่ยขนาดจะกำลังดีดูไฮโซ แต่ของปลอมนี่ก็จะใหญ่เบ้อเร่อเท่อนิดนึง ความคมชัดก็สู้ไม่ได้ อ่ะเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งของแท้ต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง กล่องตรงรุ่น กระดาษห่อโลโก้เหลือง สอง ป้ายห้อยตรงรุ่น สาม ป้ายไซส์แบบสติกเกอร์ สี่ ด้านในปั๊ม Original และชื่อรุ่น Made in China ห้า โลโก้คมๆ ชัดๆ ขนาดพอดีพอดีที่ส้นเท้า และ หก สีต้องอมขาว ไม่ใช่อมเหลือง อีทั้งหมดนี้มีในของแท้ ซื้อของแท้ใช้ของแท้ เท่แท้ๆเลย จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ